สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปตัวอย่างการตั้งค่าอุปกรณ์ยี่ห้อ TOTO Link นะครับในรุ่น เอ็น สามศูนย์ศูนย์ อาร์ ที นะครับสำหรับอุปกรณ์รุ่นนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้หลายฟังก์ชันด้วยกันนะฮะและนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับสำหรับคลิปตัวอย่างนี้นะครับเป็นคลิปแสดงการตั้งค่าในฟังก์ชัน Rang Extender นะครับผมเพื่อที่จะขยายสัญญาณให้ไปได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับกรณีที่เราใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมก็คือเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปตั้งบริเวณที่ไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับ แล้วทำการเซตโหมดที่เป็นโหมด Range Extender ตามตัวอย่างนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ในระยะทางที่ไกลขึ้นและสัญญาณก็จะเข้มข้นขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาหนึ่งหน้านะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ตรง address นะครับ ถัดจากนั้นนะครับจะติดหน้าให้ใส่ username และ password นะครับ username เป็น admin password ก็เช่นเดียวกันครับ admin เสร็จแล้วให้คลิกที่ login ครับ ถัดจากนั้นนะครับจะเข้าสู่หน้าต่างการตั้งค่านะครับผมซึ่งหน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้าการ setup แบบง่ายๆนะฮะให้เราคลิกเข้าไปที่ Advanced Setup ครับ ทีนี้ให้ดูฟังก์ชันฝั่งซ้ายมือนะครับผมจะเห็นเมนูที่เขียนว่า Operation Mode นะครับให้คลิกเข้าไปที่ Operation Mode ถัดจากนั้นนะครับให้เลือกที่ Range Extender ครับ เสร็จแล้วให้คลิก Apply and Next ตรงนี้นะครับสำหรับหน้าถัดมานะครับจะเป็นหน้าที่ให้เราเลือกสัญญาณ Wi-Fi จากตัวต้นทางนะครับ ให้เราทำการคลิกที่ Survey ฮะ ถัดจากนั้นนะครับจะมีสัญญาณขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสัญญาณที่ขึ้นมานี้นะฮะเป็นสัญญาณของเราหรือเปล่านะครับก็ให้ทำการ ไล่ดูนะครับฝั่งขวามือเนี่ยจะเขียนว่า select นะครับ สัญญาณที่จะทำทำการทวนหรือว่าทำการอ่า Range Extender ขยายสัญญาณมาเนี่ยครับ จะต้องมีรหัสด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาใช้งานของเราได้นะครับ ตัวอย่างนะครับผมไม่ได้ใส่รหัสไว้นะฮะแต่ในกรณีที่มีรหัสนะครับเราก็ต้องใส่รหัสให้ตรงกับต้นทางนะครับดังตัวอย่างนี้ฮะ อันนี้ผมเลือกชื่อที่มีสัญญาณเสร็จแล้วก็ใส่รหัสนะครับ โอเค เสร็จเสร็จแล้วนะครับทำการคลิกที่ Apply นะครับ หลังจากที่คลิก Apply เสร็จแล้วนะครับอุปกรณ์จะทำการรีบูตประมาณหนึ่งนาทีนะฮะ รอสักครู่หนึ่ง เมื่ออุปกรณ์ทำการ reboot เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นสำหรับการตั้งค่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าสา สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้ไหมนะครับผม โดยการเปิดแท็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าการ setup เมนูเมนู Range Extender นี้นะครับผมจะไม่สามารถเข้าไป setup ตัวอุปกรณ์ต้นทางได้นะครับ ในกรณีที่เราจะเข้าไป setup ต้อง reset อย่างเดียวนะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ลองเข้าเว็บไซต์ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ไอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สามารถเข้าใช้งานได้นะครับผม โอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสำหรับตัวอย่างการตั้งค่าอุปกรณ์ในรุ่น เอ็น สาม ศูนย์ ศูนย์ อาร์ ที ในฟังก์ชัน Range Extender นะครับผมสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้แล้วยังไม่เคลียร์นะครับสำหรับการตั้งค่าต่างๆ สามารถโทรมาสอบถามฮอตไลน์ของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตามเบอร์ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ